ยินดีต้อนรับสู่บ้านหมอเบิร์ท The Living Room สาระความรู้สบายๆ เพื่อให้คุณเป็นคนที่แข็งแรงทั้งกายและใจ และนี่คือ Podcast Special Edition 4 ตอนพิเศษเรื่อง Social Dilemma เราจะมาพูดคุยสนุกๆ กันถึงประโยชน์และผลกระทบต่อสุขภาพจิตจาก Social Media แต่ก่อนจะไปรับฟังคอนเทนต์ดีๆ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจบ้านหมอเบิร์ทในทุกๆ ช่องทาง รวมถึง Podcast ทั้ง Apple แล้วก็ Spotify แล้วพบกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหมอเบิร์ท The Living Room กับ 4 ตอนพิเศษ Social Dilemma ในตอนที่สำคัญนะคะก็คือ Social Media กับ Relationship วันนี้พบกับคุณหมอปอม นายแพทย์ธิติวัฒน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เบิร์ทครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
โอ้โห วันนี้นะคะ เราต่อเนื่องจาก 2 ตอนที่แล้ว เราได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมีอิทธิพลกับคนกับเรื่องของสังคมเราอย่างมากทีเดียว วันนี้เนี่ยเราจะกระเถิบไปอีกนิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยว่ามันอาจจะเป็นตัวชี้วัดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคู่รักได้ด้วย
ใช่ครับพี่เบิร์ทครับเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมองแวบแรกเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันก็ดีนี่นาสำหรับความสัมพันธ์สำหรับคู่รักนะครับยิ่งในยุคโควิดนี้เราจะเห็นถึงความสำคัญของการ
อืม ค่ะ
ต้องใช้เทคโนโลยีเพื่อติดต่อกันสำหรับหลายๆคนที่อาจจะต้องอยู่ห่างกันนะครับ
ยังเชื่อมต่อยังสื่อสารกันได้ไม่ขาดตอน
แน่นอนเลยอันนี้ก็คือข้อดีของเทคโนโลยีหรือข้อดีของโซเชียลมีเดียครับทำให้เรารู้สึก connect กันครับแต่ว่าพี่เบิร์ทครับมันมีภัยร้ายซ่อนอยู่ครับมันมีภัยร้ายของมันเนี่ยที่อาจจะทำให้เรารู้สึกห่างเหินกันมากกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้เหมือนกันครับพี่เบิร์ต
ค่ะ อืม โอ้โฮเป็นตรงกันข้ามไปเสียอย่างนั้น แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดู ในสังคมเราทุกวันนี้นะคะเราไปร้านอาหารไปที่ไหนที่ไหนเราเห็นคนสองคนไปด้วยกัน
นะครับ
แต่ต่างคนต่างดูมือถือตัวเอง
ไม่ใช่แค่คนสองคนครับบางทีไปกัน
5คน 6คน <chuckles>
เป็นทั้งบ้านครับเป็นกันตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณพ่อคุณลูกครับทุกคนมีมือถือเป็นของตัวเองครับทำไมเราถึงเห็นภาพอย่างนี้ในเมืองไทยครับอยากจะ ชวนผู้ฟังคุณผู้ฟังมาลองดู Data ล่าสุดนะครับของ Digital 2020 Report ของประเทศไทยนะครับจาก VR Social นะครับ
ค่ะ
Internet Use ในประเทศไทยหรือว่าปริมาณคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็น Active ด้วยนะครับ Active Social Media User นะครับ
ค่ะ
ของไทยปีล่าสุดก็คือเป็นข้อมูลของปีที่แล้วนะครับ2019 อยู่ที่52ล้านคนครับพี่เบิร์ทครับ
ค่ะ โอ้โฮ
ซึ่งคิดเป็น
ตัวเลขนี้สูงมาก
สูงมากครับคือคิดเป็น 75% ของประชากรทั้งหมดของประเทศเราคือ 3ใน4เนี่ยตีไปทุกคน
ค่ะ เข้าถึงอินเทอร์เน็ต
เข้าถึงอินเทอร์เน็ตและใช้อย่างบ่อยด้วย
อันนี้ดู เหมือนเราเป็นประเทศพัฒนาแล้วเลยนะคะ <chuckles>
ก็ แต่เทคโนโลยีทางด้านนี้เราก็พัฒนาจริงๆครับเรามี
ค่ะ
4G เราเตรียมพร้อมจะมี 5G แล้วก็คืออินเทอร์เน็ตเราถือว่าครอบคลุมครับทั้งเรียกว่าแทบจะทั้งประเทศแล้วครับ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเนี่ยประมาณ 2% นะครับโดยเฉลี่ยครับคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตกัน 9 ชั่วโมงต่อวันครับพี่เบิร์ตครับ
โอ้โฮคือ9ชั่วโมงนี่เยอะมาก อันนี้อาจจะรวมทั้งการใช้การทำงานด้วยเปล่าคะ
ใช่ครับอันนี้คือรวม
ติดต่อสื่อสาร
ทั้งหมดเลยในบางคนที่อาจจะจำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการทำงานหรือว่าการหาข้อมูลการ research นะครับ
อืมหรืออาจจะดูหนังฟังเพลง
ใช่ครับอันนี้รวมหมดเลยคือเวลาที่เรา
รวมหมดเลยอันนี้คือ Internet use
connected กับอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทีวีซึ่งเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่าเราใช้เวลาไปกับทีวีเยอะนะครับทีวีล่าสุดนี้ปีที่แล้วเหลือแค่ประมาณ3ชั่วโมงต่อวันครับ
อ๋อ
ประมาณแค่1ใน3ของอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับคนไทยเขาดูแล้วว่าเฉลี่ยเนี่ยคนไทยมีมือถือกันคนละ
ค่ะ
1.3 เครื่องครับ คือ
<laughs> คือไม่ใช่เครื่องเดียว
ใช่ไม่ใช่ว่าแค่ว่าทุกคนมีมือถือแต่บางคนเนี่ยมีมากกว่า1เครื่องอยู่ด้วย
แล้วจริงๆอันเนี้ยยังไม่รวมที่หลายคนอาจจะมีแล็ปท็อปมีอุปกรณ์ต่างๆที่บ้านบางคนก็อาจจะยังมี
ใช่ครับ
PC อยู่ด้วย
ใช่ครับคือการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของบ้านเราเนี่ยไม่ เรียกว่าไม่เป็นปัญหาเลย
อาจจะเป็นผู้นำ
เป็นผู้นำ
ระดับต้นๆของโลก
ใช่ครับถ้าเทียบกับระดับโลกนี่ผมจำข้อมูลแน่ชัดไม่ได้แต่เข้าใจว่าอยู่ใน top 10เลยของการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับเอ๊ะแล้วเขาใช้ทำอะไรกันนะครับก็คือประมาณ
ค่ะ ค่ะ
99% ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อดูวิดีโอ
อืม
นะครับอีกประมาณ 70% เนี่ย ใช้เพื่อฟังเพลงนะครับที่อยากพูดก็คือประมาณ 40% ครับพี่เบิร์ดครับก็คือฟังพอดแคสต์กันด้วยนะครับสำหรับคนใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ
อา ค่ะ
ซึ่งพอดแคสต์ที่ควรจะฟังก็คือ
บ้านหมอเบิร์ท
บ้านหมอเบิร์ด
The Living Room
The Living Room แน่นอนครับ
<laughs>
เนี่ยครับคือถ้าเราไม่ทันดู Data เนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันเยอะจริงเหรอ
อืม
มันจะเป็นปัญหาได้เหรอการใช้อินเทอร์เน็ตกับคู่สมรสเนี่ยนะ เราแบบเลือกว่าเอ๊ะมีแฟนติดมือถือเทียบกับแฟนเจ้าชู้มีภรรยาหลายคน
ค่ะ อา
บางทีติดมือถือมันก็ อาจจะฟังดูโอเคไม่ได้แย่ขนาดนั้นเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับ ต้องมาลองดูกันครับพี่เบิร์ดครับ มือถือเนี่ย มันทำอันตรายต่อความสัมพันธ์ของคู่รักเนี่ยมากกว่าที่เราคิดครับ
ค่ะ
มีการทดลองหนึ่งครับพี่เบิร์ดครับ
อืม
ทดลองเอาคู่รักมานั่งคุยกัน
ค่ะ
จับเวลา10นาทีให้คู่รักคุยกันคุยเรื่องที่เขาสนใจ คือปล่อยฟรีเต็มที่ให้อยากคุยอะไรก็คุยเลยแต่ขอให้เป็นเรื่องที่เขาสนใจชอบด้วยกันนะครับเขาแบ่งเป็น2กลุ่มครับพี่เบิร์ดครับกลุ่มแรกก็คือไม่มีอะไรก็คือคุยกันตามปกติ
ค่ะ อืม
ก็คือเหมือนคุยกันทั่วไปทุกๆวัน10นาที
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาทำการทดลองเล็กน้อยครับเล็กน้อยมากๆก็คือแค่หยิบโทรศัพท์มือถือครับพี่เบิร์ดครับ
อืม
วางไว้บนโต๊ะที่สนทนากัน
คือไม่ได้ให้ใช้ด้วยใช่ไหมคะแค่เอามันปรากฏอยู่บนโต๊ะ
ใช่ครับ ใช่แค่เห็น
ที่เป็นอยู่ระหว่าง คู่สนทนานั้น
ใช่คือให้มันอยู่ระหว่างลานสายตาของ คู่รักทั้งสองคนก็คือคุยไปแล้วมีมือถือวางอยู่กลางโต๊ะให้เห็นชัดเจนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือ
อืม
ฟรีสไตล์เหมือนเดิมก็คือคุยไปได้เลย10นาทีครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าครับพี่เบิร์ตครับแค่มีมือถือวางอยู่บนโต๊ะครับคู่รักกลุ่มที่มีมือถือเนี่ยก็ สรุปการสนทนาว่าเอ๊ะรู้สึก คุยกันเนี่ย คู่รักเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องที่เราพูด
อา
ไม่ค่อยมีปฏิกิริยาตอบสนองใช่รู้สึกเอ๊ะทำไมคุยกันแล้วเขาไม่ค่อยสนใจฉัน
การฟังไม่ดี จริงๆมันก็มองเห็นภาพออกอยู่นะคะ เพราะว่าพอมันมีโทรศัพท์อยู่บางทีถ้าหน้าจอมันเกิด notification มีเสียงมีภาพมีแสงอะไรขึ้นมาเนี่ยมันทำให้อีกคนหนึ่งก็วอกแวกไปใส่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมีเสียงเข้าหรือเปล่ามีข้อความไหมเอ๊ะเมื่อตะกี้กำลังจะเช็คว่าของเข้ามาหรือยัง
ครับ
มันอาจจะทำให้การจดจ่อกับคู่สนทนามันเสียไปได้เหมือนกัน
แน่นอนเลยหรือถึงแม้บางทีไม่มีเนี่ยบางทีมันก็เหมือน อดไม่ได้อะพี่เบิร์ดครับเอ๊ะเหลือบไปดูนิดนึงหรือว่า
อืม อืม
บางทีแค่แบบดึงความสนใจของเราไปคิดเรื่องนั้นบางทีเราตาเราก็มองแฟนเราเนี่ยแหละแต่ใจเราแบบลอยไปไหนตอนไหนละบางทีแค่มีโทรศัพท์มือถือเนี่ยวางอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันก็ส่งผลแล้วครับต่อคุณภาพการสนทนาที่แย่ลงครับ
ค่ะ
ดังนั้นนะครับดังนั้นไม่ว่าจะคุยกับใครนะครับท่านผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับเราเก็บโทรศัพท์มือถือออกไปก่อนครับเพราะว่าผลการวิจัยเนี่ยพูออกมาแล้วถ้ามีคุณมีมือถืออยู่ ในซีนอยู่ในเฟรมเนี่ยความสำคัญที่คุณให้กับคนอื่นเนี่ยมันลดลงไปอย่างชัดเจนเลยครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมันยุคสมัยนี้ครับพี่เบิร์ดครับ
อืม
มันไม่ใช่มีแค่เราสองคนละเมื่อก่อน
มันมีโทรศัพท์อีก 2เครื่อง
ใช่ ครับเมื่อก่อนไปเดทกันเนี่ยเป็น date night เนี่ยก็จะโอ้โหอยู่กันสองคนอาจจะดูหนังฟังเพลงอะไรโรแมนติก
ค่ะ
หวานแหววสมัยนี้มันมากับโทรศัพท์สองเครื่องอย่างที่พี่เบิร์ดว่าเลยครับแล้วก็
ใช่ ค่ะ
ถ้ามีใครสักคนครับ ระหว่างอยู่ด้วยกันกับคู่รักเนี่ยเขา หยิบมือถือขึ้นมาดูอาจจะมีเสียงดังขึ้นมาตึ้งหนึ่ง
อืมอืม
หรือมีเสียงโทรศัพท์เข้า แล้วคุณหยิบมือถือขึ้นมาดู
ค่ะ
นี่แหละครับคุณกำลัง phone snubbing หรือว่า phubbing นั่นเองครับ
อืม ค่ะ อืม
เป็นพฤติกรรมที่หลังๆเนี่ยได้รับการพูดถึงมากขึ้นนะครับ phone snubbing หรือ
ค่ะ
phubbing เนี่ยก็คือพฤติกรรมการหยิบมือถือขึ้นมาดูระหว่างที่คุณกำลังอยู่กับคู่สมรสสองคน
อีกคนหนึ่ง
ใช่
ซึ่งทำให้อีกคนหนึ่งเขาตีความได้ว่าเขาไม่มีความสำคัญ
ถูกต้องเลยครับ
อันนี้ลองนึกภาพนะคะว่า คนสองคนกำลังอาจจะคุยกันด้วยเรื่องราวอะไรที่สำคัญ
ครับ
อาจจะเป็นคู่สมรสที่อยู่ด้วยกันมานานและกำลังคุยกันว่าเดี๋ยวจะต้องเอาลูกไปเข้าโรงเรียนโรงเรียนไหนน่าจะสำคัญกว่าอีกคนนึงตึ๊ดๆๆมาแล้ว รับโทรศัพท์
ครับการ
ตอบนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ
อีกฝ่ายอาจจะรู้สึกได้เลยว่าเอ๊ะเธอคิดว่าเรื่องที่เราคุยกันอยู่นี่ไม่สำคัญเหรอหรือแย่ยิ่งกว่านั้นอีกก็คือหรือฉันไม่สำคัญ
ใช่เลยครับ
เรื่องนั้นที่เธอเลือกที่จะรับโทรศัพท์สำคัญกว่า
ใช่ครับ ต้องย้อนไปดูงานวิจัยของ Baylor University ของสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นงานวิจัยแรก ๆ เลยที่หยิบเอาเรื่องของ
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์มาเชื่อมโยงกับ phubbing นะครับก็คือเขาไปเก็บข้อมูลจากคู่สมรสประมาณ
ค่ะ
400 คู่นะครับ เริ่มจากไปเก็บสถิติก่อนว่า เอ๊ะ เคยไหมเธอเคยโดน phubbing ไหมเดินคู่สมรสเมินไหมระหว่างอยู่ด้วยกัน
อืม
ปรากฏว่า
ค่ะ
โอ้โหเจอเยอะเลยครับ เกินครึ่ง
น่าจะ 100% นะคะ
<laughs> ก็ อยู่ประมาณสัก 60%
60% เป็นไปได้ อันนี้คืออาจจะไม่ใช่ประเทศไทยไง
นั่นสิเหลือแล้วอาจ
ถ้าประเทศไทยนี่น่าจะต้องตอบว่า 100% ถ้าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้ลองถามตัวเอง ขณะที่เราเจอเพื่อน เจอแฟน หรือเจอสามีภรรยาเรา เคยไหมที่คู่สนทนาของเราหรือคนที่เราไปทานข้าวด้วย
ครับ
ปุ๊บ มีการขัดจังหวะโดยการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพูดคุยหรือทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง อันนี้แอบเดาว่าต้องมี 100% แน่เลยนะ
ผมว่า ร้อยทั้งร้อยก็ต้องเคยเจอแบบนี้นะครับ
ค่ะ
และเราอาจจะไม่รู้ด้วยว่าการทำแบบนี้ มันทำให้คู่รักของเราเนี่ยรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี
อืมค่ะ
เราอาจจะมองเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่า จากงานวิจัยเนี่ยเขา จะบอกเลยครับว่าการทำแบบนี้ทำ phubbing เนี่ยมันจะทำให้คู่สมรสเขารู้สึกว่าเธอดึงเวลาฉันไปอ่ะ
อืม
มันเป็นเวลาที่เราควรจะอยู่ด้วยกัน เธอควรให้ความสนใจฉันอันดับหนึ่ง
อืม
แต่เธอดันไปสนใจโทรศัพท์มือถือมากกว่าฉัน
ค่ะ
ฉันกลายเป็นเบอร์สองแล้ว
อืม
ฉันไม่น่าสนใจเหรอ
อืม
ฉันไม่มีคุณค่าสำหรับเธอเหรอ
คือในขณะเดียวกันคุณผู้ฟังอาจจะตอบคำถามแบบอีกฝ่ายหนึ่งว่า เอ๊ะ อันนี้เรากำลังทำอยู่ตลอดเวลาเลยนะ
ครับ
เราไม่เคยรู้ตัวเลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขากำลังรู้สึกไม่ดีอยู่ อ๋อ ถึงว่าทำไมเขาหงุดหงิดตลอดเวลา
ใช่เลยครับ เพราะว่าอะไรครับพี่เบิร์ดครับ เพราะว่าคือถ้าเราโดนอย่างนี้ซ้ำๆนะครับโดน phubbing ซ้ำๆเนี่ยจะทำให้เรียกว่าความสุขในชีวิตคู่เนี่ยมันลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลย
อ่ะ ตรงนี้หลายท่านได้มีการตรวจสอบตัวเองแล้วอาจจะเริ่มตระหนักแล้วว่า เอ้ย เรื่องนี้ต้องลุกขึ้นมาจัดการอะไรบางอย่าง เราจะเริ่มต้นตรงไหนกันดีคะ
อย่างแรกเลยคิดว่าต้องคุยกันครับพี่เบิร์ดครับ ขั้นต้นเลยคือ ยังไงก็ต้องคุยกันก็ต้องเรียกว่าหาเวลาเหมาะๆที่มาคุยกันเรื่องนี้ว่าเราจะทำยังไงกันดีนะครับ
คือจริงๆคุณหมอปอมใช้คำว่าต้องคุยกัน ไม่ได้แปลว่าต้องทะเลาะกันนะคะ เพราะเชื่อว่าหลายบ้านอาจจะสเต็ปไปที่การทะเลาะกันเรียบร้อยแล้ว <chuckles>
ใช่เลยครับต้องเรียกว่าก่อนจะคุยกันเนี่ยเราอาจจะต้องเช็คอารมณ์ของตัวเองนิดนึงนะครับว่าเราไปด้วยโหมดที่ว่าอยากจะ ขอความร่วมมืออยากจะหา
ประกาศสงครามแล้วล่ะ <chuckles>
ไม่น่าใช่นะครับเข้าไปปัดกับสงครามแบบฉันเตรียมแล้วฉันเก็บข้อมูลมาแล้วเนี่ยนะ
ฉันดูพฤติกรรมเธอมานานอันนี้ไม่ได้
ใช่เนี่ย ฉันอดมานานฉันทนมานานทนไม่ไหวแล้วอย่างนี้
คือถ้าไปฟังที่คุณหมอปอมให้ความรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้จะรู้เลยว่า กลยุทธ์เหล่านั้นอาจจะไม่สำเร็จและอาจจะทำให้ชีวิตคู่พังทลายลงได้
ใช่ แน่นอนเลยครับ ถ้ายังจำกันได้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือจะมีพูดถึง ม้า4ตัวนะครับ การสื่อสารที่ไม่ก่อให้เกิดผลนะครับ แน่นอนการต่อว่า criticism มาแน่นอน ถ้าเราไปด้วยที่เราไม่เตรียมพร้อมไปก่อนนะครับเราจะมุ่งไปต่อว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็บางทีจะไปถึงเรื่องการดูถูก contempt ไปด้วยเลยครับ
โอ้โหแต่ตรงนี้เนี่ยเราสนับสนุนว่าควรจะหาเวลามาเหมาะนั่งคุยกันว่าเฮ้ยเธอฉันว่าอันนี้เนี่ยนะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถ้าจะเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะก็คือหาข้อตกลง
ใช่ครับ
ข้อสรุปร่วมกันแต่ไม่คุยกันไม่ได้
ไม่คุยกันไม่ได้ครับ คุยกันเลยว่า ขอได้ไหมตอนกินข้าวเย็นเนี่ยไม่เล่นมือถือขอเก็บมือถือไปไว้อีกที่หนึ่งเลย
อืม
เวลา dinner time เวลากินข้าวเย็นของครอบครัวเราเนี่ยเป็นขอเป็นเวลาที่ mobile free คือทุกคนไม่หยิบมือถือมานะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอาจจะมีคุณผู้ฟังหลายท่านบอกโอ้โหเป็นไปไม่ได้เลยมันเป็นกิจวัตรไปซะแล้ว
ครับ
เราอยากจะท้าทายว่าลองดูไหมอาจจะลองเป็นช่วงสั้นๆหลายคนบอกว่าไม่รู้จะคุยอะไรเลยเพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันคือมือถือเป็นอวัยวะหนึ่งและมันเคยแบบว่าสามารถที่จะแบบเช็คได้ตลอดเวลากินข้าวไปเช็คไปเราอาจจะคุยกันเรื่องอาหารก็ได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวนะครับเชื่อผมเถอะครับท่านผู้ฟังครับพอเราหยิบมือถือออกไปจากโต๊ะแล้วครับ เราจะเริ่มเหมือนจะเริ่มเปิด attention ของเรานะครับเราจะเริ่มสนใจสิ่งรอบตัวรวมถึงคนใกล้ตัวของเรามากขึ้นครับ
อืม วันนี้แฟนเราแต่งตัวน่ารักเอ้ยวันนี้เขาปัดแก้มสีส้ม
ใช่ครับ
จากเมื่อก่อนมือถือเอาความสนใจเราไปหมดเลย
ใช่ครับคือระหว่างรออาหารเนี่ยบางทีมันเหมือนเป็นความเคยชินนะครับสั่งอาหารเสร็จหรือว่านั่งกินกับที่บ้านแบบว่ารอคนทำอาหารปุ๊บหยิบมือถือละสั่งอาหารเสร็จรออาหาร
ระหว่างรอต่อไปนี้ลองเอามันออกไปลองคุยกันว่าเอ้ยอาหารวันนี้มีอะไรร้านนี้มันอร่อยไหมตรงนั้นเคยไปไหมเดี๋ยววันเสาร์หน้าไปไหมอาจจะได้ความรู้สึกอีกบรรยากาศหนึ่งโอเคก็อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านเริ่มวันนี้เลยนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะประคับประคองชีวิตคู่และความสัมพันธ์ให้ดีอย่าลืมนะคะว่ามือถือหรือโซเชียลมีเดียอาจจะมีอิทธิพลกับคู่ของคุณได้ค่ะและเราก็จะกลับมาพบกับอีกตอนพิเศษ Social Dilemma ตอนสุดท้ายครั้งหน้านะคะโอ้โหเราอยากรู้ว่าโซเชียลมีเดียจะมีผลอย่างไรกับผู้สูงอายุต้องติดตามกันนะคะและสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับบ้านหมอเบิร์ท The Living Room เราทั้งสองคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ